สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
มุมมองของคนคิดเป็น
พบกับพวกเราแฝดตัง ตังเมแฝดน้อง
กับตังทอนแฝดพี่ค่ะ
เพราะพวกเราเป็นคนคิด
คิดเป็น
ซึ่งวันนี้พวกเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับค่านิยม 12 ประการ พี่ๆรู้ไหมคะว่าสังคมของเรามีค่านิยม 12 ประการไปเพื่ออะไรคะ
พี่คิดว่าเขาคงกำหนดมาเพื่อให้ทุกคนมีแนวทางในการปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง โดยการนำเอาหลักค่านิยม 12 ประการมาเป็นหลัก เพราะว่าถ้าสังคมเราไม่มีสิ่งนี้ สังคมเราคงวุ่นวายน่าดูแหละ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราลองไปดูเหตุการณ์จำลองของค่านิยม 12 ประการกันเลยค่ะ รับรองได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆได้ดูจะต้องสนุกและเข้าใจกันแน่ๆ
ไป
ไปเลยค่ะ
เออ ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยพ่อบอกให้ไปถางหญ้า ทำแม่งเลย
พี่คะ หนูขอกลับบ้านด้วยคนได้ไหมค
ได้ครับ ได้ครับ แหกว่าไอ้ขี้ดำ รถไอ้ไปเลยพอ รถไอ้ไปเลย รถไอ้ไปเลย เฮ้ย
อีน้อง ไปกิ๋นข้าวไก่หื้อแม่กำ แม่บ่ว่าง
เจ้า
ไม่เป็นไร
เฮ้ยหยุด เราไปเรียนฟิสิกส์กันเถอะ No. No.
No แบบประชาธิปไตยหน่อยดิ
ประชาธิปไตยคืออะไรเหรอ เราไม่รู้จัก
มานี่เดี๋ยวเราจะสอนเอง ประชาธิปไตยคือ เอาเสียงส่วนมาก ไม่เอาเสียงตัวเองเป็นที่ตั้งนะจ๊ะ
มีสาระ
เกินไปหรือเปล่า ครูให้ส่งได้ถึงวันศุกร์
ใครเอารองเท้ามาวางแบบนี้เนี่ย น้องรับไม่ได้
ชดเชยมาฆบูชา มาเรียนกันไหมคะ เพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายที่เราจะเจอกัน นะคะรองหัวหน้าเลขที่ 21 ถึง 39 มาเก็บ
เมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราพากลับบ้าน เร็วๆ
ยาสีฟันก็หมด อย่างนี้ต้องเจอแผน
นี่โมหนักไหม เราช่วยยกไหม เราเป็นคนดีช่วยเหลือทุกคน ถึงเราไม่หล่อแต่เราก็จนไม่สนเลยจะเสียใจ
ไม่เป็นไร เรายกไหว
การบ้านก็เยอะ งานก็แยะ วันนี้ก็นัดทำงานกลุ่ม พรุ่งนี้ก็ต้องส่งงานเดี่ยว อะไรอีกเนี่ย ฮัลโหลน้อง
ฮัลโหลโมโม วันนี้ทำงานกลุ่มไหม
การบ้านก็ต้องส่งพรุ่งนี้อ่ะ จะทันเหรอ
ทุกคนก็มีงานเหมือนกันแหละ แต่เราควรเอาประโยชน์ส่วนรวมมาก่อนนะ
ได้ได้เดี๋ยวไป
เคเคเดี๋ยวอยู่หน้าบ้านรอ
แน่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 รู้แล้วใช่ไหมว่าค่านิยม 12 ประการอยู่ใกล้ตัวเรามากแค่ไหนในชีวิตประจำวัน
ท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่า หากเรานำค่านิยม 12 ประการ มาปฏิบัติตามให้ถูกต้อง จะทำให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้น เราควรนำค่านิยม 12 ประการไปใช้ใช่ไหมคะพี่
ใช่แล้วจ้ะ นอกจากจะทำให้สังคมเราน่าอยู่แล้ว น้องคิดว่าช่วยในด้านใดได้อีก
อะไรเหรอคะ
ก็ช่วยในการจัดระเบียบนิสัยของคนเราไงล่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง น้องจะนำไปเป็นแนวทางด้วยค่ะ
สำหรับสุดท้ายนี้พวกเราขอฝากข้อคิดดีๆ ให้กับท่านผู้ชมไว้ว่า
ลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีสร้างความมั่งมีและความสุขอย่างถาวรสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว
พบกับเราได้ใหม่ในรายการ
มุมมองของคนคิดเป็น
โมโม
กี่โมง
เร็วเร็ว
12 ประการอยู่ไป
เขียนติดบนนิ่มด้วยกัน